ไม่มีกั๊ก เป๊ปร่ายยาวฮาลันด์กับเมสซี่ ใครควรได้บัลลงดอร์ปีนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาสนับสนุนให้เออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ควรคว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2023 ที่จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในซีซั่นที่ผ่านมา ฮาลันด์ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ด้วยการซัดไปถึง 52 ประตู จากการลงสนาม 53 เกม พร้อมกับพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ไปได้ครองอย่างยิ่งใหญ่ และจากผลงานดังกล่าว กวาร์ดิโอลามองว่าดาวยิงวัย 23 ปี ก็มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลพอๆกับลิโอเนลเมสซี่ ยอดตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์กวาร์ดิโอลากล่าวว่า ผมพูดเสมอว่าบัลลงดอร์จะต้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วน โดยส่วนหนึ่งสำหรับเมสซี่คนเดียว และอีกส่วนหนึ่งสำหรับนักเตะคนอื่นๆ สำหรับผมฮาลันด์ควรได้รับรางวัล เราคว้าทริปเปิลแชมป์เพราะเขายิงได้ 52 ประตู แต่แน่นอนว่าแม้เมสซี่จะมีฤดูกาลที่แย่ที่สุด แต่ก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุดอยู่ดี พวกเขาทั้งคู่สมควรได้รับมัน ในความคิดเห็นส่วนตัว ผมจะบอกว่าผมอยากให้ฮาลันด์คว้ารางวัลเพราะเขาช่วยให้เราบรรลุสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ ผมดีใจมากหากเขาได้รับมัน แต่ผมจะไม่บอกพวกคุณว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าเมสซี่เป็นคนได้รับรางวัล เป็นเรื่องดีที่ผู้เล่นหลายคนมองแมนซิตี้จะมีชื่อลุ้นรางวัลเป็นครั้งแรกของพวกเขาในรอบหลายปี และท้าทายรางวัลเหล่านั้น นั่นทำให้เราภูมิใจกับสโมสรของเรามาก ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ